สูบน้ำบาดาลมารดทุเรียนโดยตรงอันตรายไหมก่อนที่ควีนโอจะมาเฉลยนะคะว่ามันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยค่ะควีนโออยากจะบอกก่อนว่าเวลาที่เราสูบน้ำบาดาลเนี่ยเราเจาะลงไปบางพื้นที่จะต้องเจาะลึกมากๆเลยค่ะหลายสิบเมตรเลยเวลาที่เราสูบน้ำขึ้นมาแล้วเอามารดเนี่ยคือน้ำนั้นอ่ะมันจะไม่ได้มีออกซิเจนนะคะคิดดูนะคะเพราะว่ามันอยู่ลึกมากๆเราเอามารดพื้นดินนะพวกนี้มันก็จะทำให้น้ำที่ลงไปในพื้นดินมันก็จะไม่มีออกซิเจนอีกต่อหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกซิเจนก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญและช่วยในเรื่องของการเติบโตของทุเรียนด้วยค่ะข้อสองคือน้ำบาดาลที่อยู่ลึกเนี่ยเราจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นสนิมเป็นตะกอนหรือว่ามีความเป็นกรดเป็นด่างมากน้อยแค่ไหนค่ะซึ่งเวลาที่เราสูบน้ำมารดโดยตรงเนี่ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ต้นหรือว่าใบเนี่ยค่ะมันเปลี่ยนสีได้อาจจะมีตะกอนมามันจะทำให้ต้นเป็นสีดำถ้าเกิดว่าน้ำนั้นมีความเป็นกรดเป็นด่างเยอะมากมันก็จะทำให้ทุเรียนได้รับความเค็มแล้วมันก็อาจจะโตช้าโตไม่เท่ากันหรือว่าอาจจะทำให้ผิดปกติได้นิดหน่อยวิธีการแก้นะคะก็คือให้ขุดบ่อพักน้ำอะค่ะซึ่งสมัยนี้ค่ะควีนโอจะบอกว่าเวลาจะปลูกทุเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องหาแหล่งน้ำวางแหล่งน้ำแล้วก็ปรับพื้นที่เดินท่ออะไรให้เรียบร้อยทำสปริงเกอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะปลูกทุเรียนเนี่ยค่ะควีนโอแนะนำให้ทำเป็นบ่อพักน้ำอะค่ะแต่ถ้าสวนไหนนะคะที่ไม่ได้ทำบ่อพักน้ำก็จะคล้ายๆกับสวนของควีนโอค่ะเราก็เจาะบาดาลมาใช้รดน้ำทุเรียนโดยตรงเลยค่ะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อของควีนโอไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะมากค่ะก็ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วเนาะบ่อบาดาลที่ใช้ก็จะเป็นบ่อเก่าที่เอาไว้รดน้ำเงาะอะค่ะเราก็ใช้บ่อเดิมเนี่ยค่ะมารดซึ่งถามว่ามันเจริญเติบโตดีไหมมันก็เนี่ยค่ะยี่สิบห้า ปีมามันก็ยังมีทุเรียนที่สวยๆอยู่อะค่ะถามว่าอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแต่ถามว่าเสียผลประโยชน์ไหมก็อาจจะเสียผลประโยชน์ตรงที่ว่ามีออกซิเจนน้อยเท่านั้นเองค่ะสำหรับชาวสวนมือใหม่นะคะที่ต้องการจะปลูกทุเรียนนะคะควีนโออยากจะแนะนำให้ขุดบ่อให้กว้างนะคะทำเป็นที่พักน้ำเอาไว้แล้วให้เขาได้รับออกซิเจนมันเหมือนโครงการชัยพัฒนาที่คุณเห็นกังหันไหมคะคือมันจะผันน้ำให้มีออกซิเจนเยอะแยะมากมายตรงนั้นเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ตรงๆอย่างควีนโอก็เหมือนกันค่ะถ้าจะซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกทุเรียนใหม่ก็กะว่าจะทำที่พักน้ำเหมือนกันค่ะอย่างน้อยๆเราสามารถควบคุมได้ว่าปริมาณน้ำในแต่ละปีมากน้อยแค่ไหนเราก็จะเติมให้มันแบบได้พอดีค่ะยังไงฝากติดตาม ควีนโอ๋ Queen of Fruit ไว้อยู่ในทุกช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruits ค่ะบ๊ายบาย